เข้าสู่บทที่สอง ให้เราเปิดไฟล์ชื่อว่า Basic Scene ศูนย์สอง ขึ้นมานะคะ Basic Scene ศูนย์สอง เราจะเจอกับพี่เห็ดสองคนคือพี่เห็ดสีน้ำเงินกับพี่เห็ดสีเหลือง แล้วเราก็จะมาเรียนรู้โดยใช้พี่เห็ดทั้งสองคน เป็นตัวละครสาธิตนะคะ ก่อนอื่นจะเห็นได้ว่าฉากหลัง ของพี่เห็ดทั้งสองจะแตกต่างจากฉากแรก ฉากหลังที่เห็นนี้เป็น เอช ดี อาร์ ไอ ภายในโปรแกรม Blender เราสามารถเปลี่ยนเองได้ โดยการมองไปที่ด้านขวาบนของหน้าจอให้คลิกที่สามเหลี่ยมเล็กๆที่อยู่ขวาบนสุดของจอนะคะ จะเข้าสู่ Viewport Shading ซึ่งเมื่อเรากดวงกลมที่เป็นรูปโลก จะมีภาพพื้นฐานมาให้ทั้งหมด แปด แบบ เมื่อเราคลิกไปจะพบว่าฉากหลังนั้นเปลี่ยนไป ซึ่งฉากหลังจะแสดงผลเมื่อเราอยู่ในโหมด Perspective เท่านั้น เพราะงั้นกดเลขห้า เราถ้าเราปิด Perspective เราจะได้เห็นแค่พื้นหลังที่เป็นสี แต่ถ้าเราเปิด Perspective เราจะเจอกับฉากหลัง ซึ่งฉากหลังนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้โดยการเปลี่ยนที่ Rotation เราก็หมุนได้นะคะ Strength ก็คือความมืดหรือว่าสว่างของฉาก ปกติจะอยู่ที่หนึ่ง World Opacity ก็คือความจางของฉาก หรือว่าการปิดเปิดฉาก Blur ก็คือความเบลอของฉาก ถ้าหากเราไม่ต้องการชัดก็ใส่เบลอเยอะ ถ้าต้องการให้ชัดก็ใส่เป็นศูนย์ ในที่นี้จะอยู่ที่จุดสามนะคะ Rotation ก็เป็นศูนย์ เราอาจจะใส่ฉากอื่นๆที่เราชอบ หรือใช้ฉากเพื่อเช็คสภาพแวดล้อม ก่อนที่เราจะใส่แสงจริงๆ สามารถเลือกได้ตามชอบนะคะ ในที่นี้จะแนนจะเลือกเป็นฉากที่สาม ต่อไปก็ทำความรู้จักกับ Origin Origin คือจุดสีเหลืองที่เราเห็นอยู่บนตัวโมเดล เมื่อเราคลิกที่โมเดลเราจะเจอกับจุดสีส้มๆเหลืองๆ ซึ่งอยู่ตำแหน่งต่างๆ Origin จะมาคู่กับ ทรี ดี Cursor เราจะใช้สองอย่างนี้ในการเปลี่ยนตำแหน่งของโมเดลนะคะ ทบทวนว่าเมื่อเรากด Shift C ตัว ทรี ดี Cursor จะกลับไปอยู่กลางหน้าจอ จากนั้นเราจะใช้งาน Origin ร่วมกับ ทรี ดี Cursor อย่างไรบ้าง ถ้าหากว่าเราเซฟตำแหน่งของพี่เห็ดสีเหลืองเอาไว้ในตำแหน่งนี้ เรากด Ctrl A แล้วเลือก Apply Location จุด Origin จะย้ายจากพี่เห็ดเหลืองมาอยู่ที่ข้างล่างตรงกลางหน้าจอทับซ้อนกับ ทรี ดี Cursor เวลาที่เราหมุน พบว่าโมเดลจะหมุนโดยอ้างอิงจากจุด Origin ไม่ใช่ ทรี ดี Cursor นะคะ จะอ้างอิงจากจุด Origin ไม่ว่าโมเดลนั้นจะอยู่ตรงไหน ยามที่หมุนหรือว่าสเกลจะอ้างอิงศูนย์กลางจากจุด Origin โดยจุด Origin นี้สามารถย้ายได้ อันดับหนึ่งก็คือการ apply location วิธีที่สองก็คือการตั้งค่าโดยการกด Shift S เพื่อเปิด พายเมนูของ selection ขึ้นมา ในที่นี้ก็จะมีตัวเลือกมากมาย มีอะไรบ้าง ก็จะมี selection to cursor ลองกดดูนะคะ selection to cursor แปลว่าการย้ายตำแหน่งเห็ดไปหา ทรี ดี cursor selection to cursor ก็จะย้ายตำแหน่งของเห็ดไปหา ทรี ดี cursor โดยอ้างอิงจากจุด origin เป็นหลัก ถ้าเราต้องการให้จุด origin กลับไปหานี่เห็ดสีเหลือง เราจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งนะคะแนะนำว่าให้เราทุกคนพิมพ์ วิธีการพิมพ์คือการกด space bar ขึ้นมา เฉพาะคนที่ตั้งค่าตั้งค่า space bar action ไว้ว่า search นะคะ เมื่อกด space bar จะขึ้นหน้าต่าง search ที่เราสามารถพิมพ์หาเครื่องมือทั้งหมดในโปรแกรม Blender ได้ ปกติจะอยู่ที่ เอฟ สาม แต่ว่าของ เอฟ สาม ของอาจารย์เป็นตัวอัดวิดีโอก็จะใช้ซ้ำกันไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น space bar นะคะ ให้พิมพ์หาคำว่า origin O R I G I N แล้วหาคำว่า geometry to origin โมเดลเห็ดก็จะย้ายจากด้านบนมาหาจุด origin ของเรา หรือ origin to geometry ก็จะเป็นการย้ายจุดสีส้มขึ้นไปหาตัวเห็ดแทน ซึ่งให้เราเลือกว่าเราชอบอันไหน จากนั้นเราคลิกขวา แล้วให้เลือก add to quick favorite quick favorite เป็นส่วน shortcut ที่ทำให้เราเซฟเครื่องมืออะไรก็ตามที่เราใช้บ่อยๆ วิธีการเปิดใช้คือการกด Q นะคะ นี่คือหน้าต่างของคำสั่งที่อาจารย์แนนเซฟไว้คือ origin to geometry origin to ทรี ดี cursor แล้วก็ selection to cursor เราสามารถพิมพ์หา แล้วก็คลิกขวา จากนั้นก็ add add to quick favorite หรือว่าถ้าเอาถ้านำอันตัวไหนออกก็กดคลิกขวาเช่นกันแล้ว remove from quick favorite เรากด Q ขึ้นมาแล้วก็ดูว่าชื่อได้มาไหมนะคะวิธีใช้ก็ตามชื่อที่เขียนว่า origin to geometry ก็คือย้ายจุดเข้าไปหาโมเดลที่เราเลือก Origin to ทรี ดี cursor แปลว่าย้ายจุดมาหา ทรี ดี cursor Selection to cursor ก็คือการย้ายโมเดลมายังตำแหน่งที่อยู่ของ ทรี ดี cursor ซึ่งตรงส่วนนี้อาจจะงุนงงในช่วงแรกๆ แต่ว่าก็มีประโยชน์มากนะคะ เอาเป็นว่าลองหัดย้ายตำแหน่งของ ทรี ดี cursor แล้วก็เลือกเป็น selection to cursor เป็นการย้ายตำแหน่งให้คุ้นชินก่อน